สวัสดีครับผมวันนี้จะมาแนะนำของฝากนะครับไปโอซาก้าเราซื้ออะไรบ้าง ไปดู อย่างแรกเลยนะครับผมคูเรลนะครับ อันนี้เนี่ยถูกกว่าประเทศไทยมากๆนะครับ เราซื้อมาได้ในราคาประมาณ 100 ตีเป็นเงินไทยแล้ว 160 บาทนะครับ อันนี้เนี่ยเราอาจจะหนักนิดนึงนะ แต่บอกเลยว่าคุ้มค่านะครับ เราขนมาใช้สำหรับ 8 เดือนนะครับ อย่างที่2นะครับผมโคเซ่นะครับ อันนี้เนี่ยความชอบส่วนตัวเลยเวลาผมล้างหน้าเนาะผมใช้ตัวนี้นะครับ ใช้แล้วเนี่ยหน้ามันจะสะอาดมากๆเนาะตรงนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับโคเซ่ ต่อไป เรื่องของ cleansing นะครับ วินาทีนี้จะไปพูดไม่ได้กับแบรนด์นี้ จำชื่ออ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับผม แต่แบรนด์นี้ครับผม เป็นที่หนึ่งนะครับในคอสเม่นะ เมื่อเป็นที่หนึ่งแล้วเราก็ซื้อมาทั้ง2อย่างเลยนะครับผม ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งอโรมานะครับกลิ่นจะแบบดูไฮโซโก้กิบเก๋โก้มากๆนะครับผม อันนี้กลิ่นจะออกแบบแนวส้มๆ citrus นิดๆ อันนี้ไม่มีกลิ่นนะครับผม ทั้ง2อันใช้ดีทั้งคู่นะครับ และ อันนี้เนี่ยรู้สึกว่าขวดหนึ่งประมาณ 1,300 กว่าเยน ผมจำราคาไม่ได้จริงๆนะ แต่ประมาณนั้นแหละครับผมพันกว่าเยนนะครับ ต่อไปนะครับผมราคาถูกลงมานิดนึงนะครับ อันนี้ผมเป็นความชอบส่วนตัวของผมนะครับ Soft Tumu นะครับ อันนี้ในไทยก็มีขายนะครับ แต่ผมก็ขนมานะจากญี่ปุ่น เพราะว่าราคามันดีมากนะ เราก็กดมา ต่อไปนะครับผมหลังจากถ้าเกิดโคเซ่ผมหมดแล้วผมก็จะใช้ตัวนี้ต่อนะครับผมเป็นเซนกะ Perfect Whip นะครับรุ่นสีขาว อันนี้ก็มีขายในไทยนะครับ แต่ว่าในไทยเนี่ยต้องดูดีๆนะ บางอันเนี่ยเขา made in เวียดนามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองดูกันดีๆนะครับ อันนี้แนะนำลองไปตำนะครับ วิธีการใช้งานนะ บีบใส่มือเสร็จปุ๊บก็คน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 มันจะเริ่มนุ่มๆ เสร็จแล้วก็พอกหน้านะครับผมดีมากสำหรับช่วงที่เป็นสิวหรืออากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับผมตัวนี้นะครับใช้ที่ญี่ปุ่นก็ดีนะครับผมแพรนะครับ feeling จะคล้ายๆกันเลยนะครับสบู่3ตัวนี้นะครับ จะเป็นคุณผู้ชายใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดให้ผมแนะนำเนี่ยดีที่สุด เบอร์1นะครับผมของผมเมื่อเบอร์1หมดจบไปนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับเบอร์2นะครับ และในช่วงที่เป็นสิวหรือว่ามี หน้าเราแบบ เขาเรียกว่ามีอากาศเปลี่ยนแปลง หรือแบบหน้าเราเริ่มมีปัญหาแล้วเนี่ย ผมใช้ตัวนี้ครับ สำหรับสิวโดยเฉพาะนะครับ หลังจากใช้เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็จะใช้ตัวนี้ต่อนะครับผมตัวขวดมันจะอยู่ด้านบนตรงนี้เดี๋ยวผมเอาขวดมาให้ดูด้วย นะ ตัวขวดของมันเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ อันนี้เนี่ยพอล้างหน้าเสร็จปุ๊บอาบน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ใช้ตัวนี้ต่อเลยนะครับ ค่อนข้างดีนะอันนี้ดี ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะครับ ต่อจากนั้นในแบรนด์เดียวกันเนี่ยมันจะมีตัวนี้นะ อันนี้หายากหน่อยนะครับ อันนี้หายากหน่อย จะคล้ายๆ tone up นะ แต่เวลาผมใช้แล้วอะหน้าผมแบบเหมือนมันสู้แสงมันแบบมันสู้เลยอะนะ อันนี้เนี่ยก็ดีนะครับผมดี เป็นครีมกันแดดที่ดีไม่มีสีไม่มีกลิ่นเหมือนกัน ตัวเนื้อของเขาเนี่ย จะออกแนวเป็นสีประมาณนี้ บีบออกมาเป็นสีประมาณนี้นะครับ แต่ว่าทาจริงเนี่ยไม่มีสีนะครับผมไม่มีสี ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเครื่องสำอางที่คุณผู้ชายใช้ได้นะครับ เวลาไปญี่ปุ่น นะก็แนะนำกันเลยนะครับ แล้วก็ของที่ควรจะขนกลับมานะครับ เดี๋ยวเราไปอันต่อไปกัน